สวัสดีครับพี่น้อง แฟนครับ Kwang E-Lee ครับ เมื่อนี้พาพี่น้องมา ไหว้พระ อยู่ สำนักสงฆ์พระพุทธบาทบ้านเปื่อยครับ อ่า เป็นที่พักสงฆ์เนาะ วัดนั้นเป็นวัดเป็นที่พักสงฆ์พระพุทธบาทบ้านเปื่อย หมู่เจ็ดตำบลสมปอยอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ ไป ไปเบิ่งน้ำกันครับ
ฟรีสไตล์นะครับ วันนี้คุณวุฒิพามาชมบรรยากาศวัดป่านะครับ พามาชมรอยพระพุทธบาทนะครับ ที่บ้านส้มปล่อย
พาพี่น้องมาเที่ยววัดป่าครับ สภาพวัดป่าก็จะเป็นแบบนี้พี่น้องแบบนี้เอิ้นว่าวัดป่าเพราะว่ามันอยู่ในป่า
นี่ครับเจ้า
<laughs> เออ
พื้นที่พามาครับวันนี้ เดี๋ยวจะไปดูกันครับ
อยู่ในป่าเขาก็เอิ้นว่าวัดป่าครับ ถ้าบ่มีป่าเป็นวัดป่าบ่ได้ เอ้ามีหยังแน่เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับเดี๋ยวไปเบิ่งกัน โอ้พี่น้องหลายครับ อ่า ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี
ที่วัดนี้วัดป่า
ขอขอล้านวิวนะครับ
ก็เลยบอกว่าขอล้านซับ
ล้าน sub ล้านวิวก่อนนะครับล้าน sub ค่อยเอา
พระพี่น้องมา
เดินแล้วลูกไหว้ครูลูก นี่คือ
มาดูรอยพระพุทธบาทจำลองครับ รอยพระพุทธบาทจำลอง
บูชาคุณตานะครับวันนี้ กราบไหว้บูชา เป็นไงบ้างครับ
อันนี้เป็นพุทธบาทจริงนะครับ แค่มีสองเหรียญเลยเป็นพุทธสองบาท
อันนี้คือรอยพระพุทธบาทจำลอง ของวัดป่าครับ
พระพุทธบาท
วัดพระพุทธบาท
บ้านเปื่อย
บ้านเปือย ตำบล ส้มป่อยอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับ รอยพระ
คือวัดป่า
ขอให้พี่น้องมีความสุข ความเจริญนำกันครับ เวลามาไหว้พระก็บ่ได้ขอหยังดอกขอความสุข ความสุขเฮ็ดจังไดสิมีความสุขความสุขก็อยู่กับใจเจ้าของ เฮ็ดใจให้มัน มันสุขมันก็สุขตละ คิดดีทำดี ก็สุขครับ ไปมองใดคือกัน ถ้าอธิษฐานอย่างเดียวบ่ได้ต้องเฮ็ดนำครับคืออยากมีความสุขหาความสุขให้เจ้าของ เฮ็ดใจให้บริสุทธิ์ ก็มีความสุขแล้วล่ะ ครับ พระพี่น้องมาไหว้พระครับอยู่วัดป่า ครับอยู่วัดป่า วัดป่าพระพุทธบาท บ้านเปือยอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับ เอาบุญน้ำกันครับมีความสุขน้ำกัน ป่ะพี่น้องป่ะ ว่างๆพระพี่น้องเขาวัดเขาว่าครับ ว่างๆพระพี่น้องเขาวัดเขาว่า มาวัดป่าครับ มาวัดป่า กะ มาเที่ยวน้ำกันครับมาเที่ยวน้ำกัน มาไหว้พระ
ทีมงานเราก็จะลงไป
ครับ
นำทีมโดยช่างทำงานนะ
เออมิแต่ผู้เบามาน้ำกันครับมิแต่ผู้เบา
ว่าพื้นที่ข้างล่างจะเป็นยังไงบ้าง
มิแต่ผู้เบา
เดี๋ยวเจ้าของพื้นที่
บ่ฮู้ว่าข้างล่างสิมีหยัง Kwang E-Lee บ่เคยมาครับ Kwang E-Lee บ่เคยมา อันนี้มาเยี่ยมยำถามข่าว มายามพี่ยามน้องมานี่พี่น้องก็เลยพามาไหว้พระ อ่ามาไหว้พระก็เลยมา พี่น้องพามาไหว้พระมาน้ำเพิ่น จะเป็นธรรมชาติครับพี่น้องเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติ
ที่นั่งตามบ้านโบสถ์ มันก็ฝั่งนู้น มีฝั่งนู้นแหละ คิดว่า
ต้นแรง โอ้ ต้นแรงก็จะเป็นยังไงหรอครับ ซื้อแรงบ่
ถือแรง
ซื้อแรง
บ่เคยได้ยิน
ก็จักเป็นไม้แนวใดผมก็บ่ฮู้แต่ว่าเพิ่นติดป้ายให้เบิ่งก็เบิ่ง
เอาไปได้เลย มันลามโสอยู่เด้
บัดนี้ พี่น้องเคยเห็นเรือลามโสบ่ครับ มีเรือลามโสครับ
เรือติดคุก
เออ
ก็ยัง
เคยเห็นแต่คนลามโสเรือถึกโสบ่นี่เอ้าลามไว้
ว่านะครับ
เออ โตแม่น้ำที่พี่น้องเห็น
เรือตกตุ้มเลย
ที่พี่น้องเห็นก็คือ
ไม่กล้าขึ้นครับไม่กล้าขึ้นครับเรือ
แม่น้ำมูล แม่น้ำมูล
ดู
ขี้ขานลอย
มานี่มองนี่นี่ เป็นปากเซ ปากเซครับพี่น้องอันนี้ว่า นี่ปากเซขับปองนี่ครับ เนี่ยปากเซครับ
ต้องไปสวนหลัง
อ่าพวกนะ
ก็ต้องพิสุพิสุวัดเรือแล้วเล่า
อันนี้คือทางเข้าทางเข้าเซ
จะเป็นโค้งอยู่
เออปากเซ
โอเมนเมนที่เรานั่นน่ะเซ่เลย
ครับ
นี่ปลาเขานี่ปลาเขาไป
เอออันนี้แม่น้ำมูลครับวันนี้มิแต่ปลา เห็นอยู่ซ้ำนี่พี่น้อง เห็นอยู่ซ้ำนี่ แต่ว่าโอ้อย่าขี่เรืออยู่เลย อย่าขี่เรือไปหาปลามีหอนมอง แต่ว่าเห็นจังไดล่ะ
ครับพี่น้องเห็นไหมครับตรง
ไอ้ ลอยน้ำบ่เป็นครับ
ครับจะเป็น
ไอ้ลงไปกระจมซะแล้ว โอ้ งามอยู่เด้
ตรงนี้แวะเข้าไปเป็นเซ
งามอยู่เด้อครับงามอยู่เด้อ
ที่เราที่ไปสำรวจในคลิป
อ่ะ
นะครับเคย
ฝากพี่น้องไว้ครับเอาบรรยากาศงามๆของวัดป่าพระพุทธบาทบ้านเปื่อยอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ กับบรรยากาศบรรยากาศงามๆริม แม่น้ำมูลครับ พิกัดก็คือบ้านเปื่อยอำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ งามเป็นงามแท้มันแท้มัน พายเรือเป็นเนาะว่ายน้ำเป็น พายขี่เรือออกไปแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้
ไอ้ภาคีนี่อันนี้ไอ้ไพ่เนี่ย
เฮ็ดจังไดนี่ฮะ มันนี่พายเรือไปนี่โอ้บรรยากาศแม่น้ำมูลไหมพี่น้อง สุดยอดเลย สุดยอดสุดยอด
ตอนนี้อยู่ฝั่งที่แม่น้ำมูลนะครับของวัด
เออ
นี่ลำลำลำมีกี่เดซี่คนอยู่นี่
ป่าพระบาท พระพุทธบาทนะครับบ้านเปื่อย
มา